การบรรยายครั้งนี้ อาตมาจะบรรยายเรื่องที่เรียกกันได้สั้นๆง่ายๆว่า หัวใจ ของพุทธศาสนา ท่านก็ได้เคยได้ยินคำนี้มาแล้วและได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าว่าว่าหมายถึงอะไร แล้วก็มีอยู่ในลักษณะต่างๆกัน ว่าเรื่องอริยสัจบ้างเรื่องคาถาพระอัสสชิบ้าง หลายหลายอย่าง แต่บัดนี้อาตมาจะพูด อย่าง รวบรัด ให้ชัดเจนให้ ให้เป็นที่เข้าใจได้ว่ามันเป็นอย่างไร โดยอาศัยพระพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้นั่นแหละเป็นหลัก ถ้าจะพูดอย่าง ตามตัวหนังสือ มันเหมือนกับกำปั้นทุบดิน ก็พูดได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรา บัญญัติแต่เรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้น ถ้าไม่เกี่ยวกับความทุกข์และไม่เกี่ยวกับความดับทุกข์แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราบัญญัติ อย่างนี้ก็พอจะจับได้ สักชั้นหนึ่งก่อนว่าเรื่องไอ้ความดับทุกข์นั่นแหละเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ทีนี้ความดับทุกข์จะดับได้อย่างไรอ้าวยังไม่รู้ ก็เลยพูดให้ชัดไปเลยเสียว่า ไอ้ความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตน นั่นแหละ เป็นความดับทุกข์ จะพูดให้สั้นก็ว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่น ขยายความออกไปก็ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตนหรือเป็นของของตน เป็นตนข้างในก็คือเป็นตนเป็นของข้างนอกก็คือของตน เรียก กันโดยทั่วๆไปว่าเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ทีนี้ก็มีปัญหาที่จะต้องบอกให้ทราบว่า คนเป็นอันมาก แม้ที่เป็นนักปราชญ์ที่เรียกกันว่าเป็นนักปราชญ์ก็คัดค้านว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกับคนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุวชนทั้งหลายด้วยยิ่งไม่ต้องพูด คนทั่วไปก็ไม่ต้องพูด ไว้พูดแต่เพียงกับคนไม่กี่คน ที่จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ จึงจะพูดเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ไปเสีย แต่อาตมาก็ยังยืนยันว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องพูด แก่ทุกคนทุกระดับตามสมควรแก่สถานะของเขา เป็นว่าเราจะพูดเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นที่ทำบุคคลให้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละแก่ทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวเท่านั้นที่จะ ดับทุกข์ได้ ถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดโดยความเป็นตนของตนมันก็เป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เหมือนกับว่าถืออะไรไว้ในมือจับอะไรไว้ในมือมันก็หนักมืออย่างนั้นเป็นต้น เข้าใจกันได้ง่ายๆอย่างนี้ จิตที่ไม่ยึดมั่นคือไม่แบกไม่ถือไม่กุมไม่ จับอะไรไว้โดยความเป็นตัวตนของตนนั่น เรียกว่าจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเลยเป็นจิตที่อิสระหรือฟรี มีอิสระ ไม่มีอะไรรบกวน ไม่มีอะไรเป็นความหนัก เลยเป็นความดับทุกข์ แม้จะได้เคยได้ยินมาจากเรื่องอริยสัจว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ก็ลองคิดดูดีว่า ตัณหานั้นต้องให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นอีกทีหนึ่งจึงจะเป็นทุกข์ ตัณหานั่นเป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น และเมื่อยึดมั่นถือมั่นจึงจะเป็นทุกข์ นั้นถ้าพูดว่าเป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนี่มันใกล้ชิดกว่า ที่จะพูดว่าตัณหาคือความอยาก และถ้าถอยหลังเข้ามาความอยากมันก็มาจากอวิชชาคือมันโง่มันเกิดความอยาก โดยที่สิ่งทั้งปวงไม่ต้องอยากไม่ควรจะไปอยากมันเป็นเช่นนั้นเอง แต่มันมีความโง่มีอวิชชาแล้วมันก็อยาก พอเกิดความอยากขึ้นเต็มที่ในจิตใจแล้วมันก็คลอดไอ้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ออกมาทันทีว่า มีผู้อยากคือตัวกูผู้อยาก ยึดมั่นตัวกูเป็นผู้อยากและยึดมั่นสิ่งที่อยากนั้นจะนำมาเป็นของกู อย่างนี้เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นเต็มที่ถ้าจิตรู้สึกอย่างนี้มันก็คือ ความทุกข์ จะเปรียบกับไฟไหม้จะเปรียบกับน้ำท่วมจะเปรียบกับถูกตีถูกแทงถูกอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะเพราะมัน ไปยึดมั่นมีความยึดมั่น และความยึดมั่นน่ะมันกัดหัวใจ มันกัดเอา นั่นขอให้มองเห็นว่าถ้ามีความอยากด้วยความโง่นะ ความต้องการด้วยความโง่นี่เรียกว่าความอยาก มีความอยากชนิดนี้เมื่อไร ก็จะปรุงเป็นความรู้สึกว่ามีตัวตนผู้อยากขึ้นมาทันทีแล้วก็ได้เป็นทุกข์เพราะความรู้สึกว่ามีตัวตนผู้อยาก อยากอย่างร้อนรนกระวนกระวายเพราะความโง่ มีความทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นมาจากความอยากและโดยความโง่ ความโง่นี่ก็มาจากอวิชชาคือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่รู้สิ่งต่างๆทุกสิ่งว่าเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติเช่นนั้นเอง พอมันเกิดมา มันก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาติเรื่องกฎธรรมชาติ พออะไรอร่อยน่ารักมันก็อยากก็พอใจพออะไรไม่อร่อยไม่น่ารักมันก็โกรธขัดใจ มันก็เลยได้เป็นทุกข์ ถ้าถูกใจน่ารักน่าพอใจยึดมั่นถือมั่นมันก็เกิดอุปาทานตัวกูอยากจะได้ ถ้าว่ามันไม่ถูกใจมันขัดใจมันก็เกิดตัวกูว่าอยากจะทำลายเสีย มันก็เป็นอุปาทานเป็นความยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งนั้น พุทธบริษัททุกคน ควรจะรู้ความจริงข้อนี้ให้ชัดแจ้ง เป็นหลักพระพุทธศาสนา มิฉะนั้นจะพลัดออกไปนอกทางของพุทธศาสนา ก็ไปสู่ที่ไม่ใช่พุทธศาสนาเช่นไสยศาสตร์เป็นต้น เรื่องไสยศาสตร์นี่ก็เป็นสิ่งที่ควรจะรู้จักไว้ ว่ามันมันตรงกันข้ามคนละอย่างกับพุทธศาสตร์ ถ้าพุทธศาสตร์มันเป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติตามกฎแห่งเหตุผล แล้วมันก็ต้องการจะแก้ไขที่เหตุนั้นดังนั้นจึงต้องทำเอง ไม่รอให้ใครที่ไหนมาช่วย ถ้าเป็นเรื่องไสยศาสตร์มันง่ายกว่านั้น คือมันคิดหาที่พึ่งข้างนอกอ้อนวอนให้พระเจ้าช่วย แล้วก็ทำพิธีกันต่างๆนานาตามแบบไสยศาสตร์มันก็สบายใจได้พักหนึ่งแต่ความทุกข์มันดับไม่ได้โดยเด็ดขาด เนี่ยพุทธศาสตร์แปลว่า ศาสตร์ ของคนตื่น ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนหลับ จะยกตัวอย่างง่ายๆกันเดี๋ยวนี้ก็ได้ว่าอย่างว่าเอาพระเครื่อง มาแขวนคอว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะช่วยเรา บนบานศาลกล่าวให้พระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราอย่างนี้เป็นไสยศาสตร์ เอาพระเครื่องมาแขวนคอเป็นไสยศาสตร์ แต่ถ้าพระเครื่องเอาเอาพระเครื่องมาแขวนคอด้วยความรู้ว่า พระพุทธเจ้าท่านรู้ความดับทุกข์และท่านสอนไว้และดับทุกข์ตามนั้นได้จริง เรา ชอบใจธรรมของพระพุทธเจ้า ยินดีจะปฏิบัติตามกระทั่งว่าขอบคุณพระพุทธเจ้าและจะระลึกระลึกนึกถึงอยู่เสมอ จึงเอามาแขวนคอ ถ้าเอาพระเครื่องมาแขวนคอด้วยความรู้สึกอย่างนี้ก็เป็น พุทธศาสตร์ ศาสตร์ของคนตื่นคือไม่ได้หลับ มันต่างอยู่กับตื่นและหลับ ถ้าทำอย่างไม่มีเหตุผลงมงายไปก็เป็นไสยศาสตร์คือหลับ ถ้าทำอย่างถูกต้องตามความจริงของธรรมชาติก็เรียกว่าพุทธศาสตร์นั่นคือตื่น ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างนี้หมด ถ้าทำไปโดยงมงายโดยปราศจากเหตุผลให้ช่วยกัน ให้ผู้อื่นมาช่วยอย่างนี้แล้วก็เป็นไสยศาสตร์ มีพิธีรีตองมาก ถ้ารู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะเราทำผิดโง่เองทำผิดเองเกี่ยวกับความคิดในจิตใจ ทำเสียใหม่ให้ถูกเถอะ แล้วมันก็จะ ดับทุกข์เองโดยตนเอง อย่างนี้คือพุทธศาสตร์ ขอให้นักศึกษา ทั้งหลายเริ่มเข้าใจ สิ่งทั้งสองนี้ ว่ามันต่างกันอย่างไร ถ้าเคยเป็นไสยศาสตร์อยู่ก็เลื่อนชั้นตัวเองให้เป็นพุทธศาสตร์เสีย จะได้เข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนา ได้โดยง่าย หัวใจของพุทธศาสนาก็คือ ความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตน คำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเป็นเป็นจุด สำคัญของเรื่องนี้ ถ้าจะพูดกัน สำหรับเรียนรู้เรียนรู้เรียนอย่างวิชาความรู้ก็รู้เรื่องนี้คือรู้เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าจะเป็นการปฏิบัติลงไปด้วยกายวาจาใจก็ปฏิบัติ เพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นผลของการปฏิบัติได้รับผลของการปฏิบัติก็ได้รับเป็นผลออกมาเป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่น ดับทุกข์สิ้นเชิงนั่นนะ จึงสรุปว่าจะรู้ก็ดีจะปฏิบัติก็ดีจะรับผลของการปฏิบัติก็ดีมันต้องเป็นเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น มันจึงจะถูกหัวใจของพุทธศาสนา คนธรรมดาสามัญ ก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นธรรมดา ยิ่งโลกสมัยนี้ยิ่งยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะว่าประดิษฐ์ไอ้สิ่งที่ทำให้หลงรักหลงพอใจนั่นมันมากกว่าแต่ก่อน จึงกล้าพูดว่าคนสมัยนี้มีความยึดมั่นถือมั่นมากกว่าคนโบราณ ดึกดำบรรพ์ จึงมีความยึดมั่นถือมั่น ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นมากกว่าดังนั้นจึงมีความทุกข์มากกว่า คือจะเป็น ความทุกข์น้อยๆเป็นอย่างละอย่างเป็นโรคประสาทนี่จะเป็นกันเสียทุกคน ถ้าไม่มีความทรมานใจด้วยความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ไม่เป็น เด็กวัยรุ่นเด็กทารกวัยรุ่นก็ยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าถูกแวดล้อมให้ยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นในบิดามารดายึดมั่นถือมั่นใน อาหารยึดมั่นในสิ่งที่สวยงาม ล้วนแต่เขาเอาเข้ามาให้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนว่าเป็นของตน เขาก็จะต้องเป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นคือจิตใจผิดปกติแล้วถ้าจิตใจปกติคือเป็นอิสระไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรคือไม่ไปเป็นทาส ของอะไร ถ้าไปพอใจหรือไม่พอใจในสิ่งใดก็เป็นทาสของสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นจะทำให้เกิดความรู้สึก เป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้วก็หนักด้วยกันทั้งนั้น ยึดไว้ด้วยความรู้สึกว่าเป็นสุขมันก็เป็นทาสของความสุข รู้สึกว่าเป็นทุกข์มันก็เป็นทาสของความทุกข์ เด็กๆเล็กๆก็ควรจะได้รับการสั่งสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ตามสมควร ตามสมควรคือ เท่าที่เด็กจะทำได้ เช่นว่า ตุ๊กตาที่เขารักมากที่สุดมันหายหรือมันตกแตก เด็กเขามีความยึดมั่นถือมั่นเขาก็ร้องไห้อย่างจะอย่างกระจะตายอย่างนี้ นั่นคือส่วนที่มันเป็นความยึดมั่นถือมั่น ถ้ามันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น มันก็ไม่ต้องร้องไห้ ดังนั้นเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยควรสอนแม้แก่เด็กๆ แม้แก่ลูกเด็กๆที่พูดว่าไม่ควรเอามาสอนนั้นว่าเองตามชอบใจคือไม่มีหลักเกณฑ์อะไร แล้วยังด่าคนอื่นด้วยอาตมาก็เคยถูกด่าว่าเอาเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นมาสอนชาวบ้านธรรมดามาสอนเด็กๆก็ไม่เป็นไร ยังยืนยันว่าไอ้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ควรสอนมาตั้งแต่ลูกเด็กๆขึ้นไป ถ้าตุ๊กตาตกแตก มันก็บอกให้เขาคลายความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเช่นนั้นเองแหละมันเช่นนั้นเองแหละ ถ้ามันหายก็มันก็เช่นนั้นเองแหละ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นมีเรื่องยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น จนถึงกับจะเกิด ลักขโมยเมื่อหาไม่ได้ตามชอบใจจะเกิดตีรันฟันแทงเมื่อขัดใจนี่ก็เพราะยึดมั่นถือมั่น ให้เขาคลายความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นเสียก็จะไม่มีเรื่องมาก ที่มาถึงคนหนุ่มคนสาวก็มีความยึดมั่นถือมั่นรุนแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าเรื่องทางเพศมันแทรกเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นจึงเป็นทุกข์หนัก มหาศาลถึงกับว่าต้องมีการฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวเองตายฆ่าคนเกี่ยวข้องตายฆ่ากันตายหมดทั้งกลุ่มอย่างนี้ก็มี นี่ เพราะว่ามันมีความยึดมั่นถือมั่นรุนแรงขึ้นมา ถ้าเขาเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองก็ไม่ต้องมีอาการที่เรียกว่า ผิดหวังหรืออกหักหรืออะไรชนิดที่ทำลายตัวเอง มันควรจะได้รับความรู้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นไว้พอสมควรจะได้ไม่ โง่มาก จะไม่ต้องทำผิดมากถึงขนาดนั้น ที่นี่ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ยิ่งมีความยึดมั่นถือมั่นรุนแรงตามเรื่องคนหนุ่มสาว ควรรู้จักควบคุมรู้จักป้องกันรู้จักบรรเทา อย่าให้วัยหนุ่มสาวกลายเป็นวัยที่บ้าคลั่งที่สุด แล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำก็ทำได้มากที่สุด ที่เมื่อเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็มีความยึดมั่นถือมั่นไปในทางทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงอะไรไปทางนั้น มันก็ต้องมีความทุกข์เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ หิวอยู่ตลอดเวลา หายไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่มีความรู้สึกว่าเช่นนั่นเองหาเอาใหม่ได้ระวังให้ดีทำให้ดีอย่าทำให้มันผิดผิดหรือโง่เขลา ซึ่งทำลายทรัพย์สมบัติด้วยอบายมุขเป็นต้น นี่เขาก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นจนถึงกับว่า เป็นการทนอยู่ในกองทุกข์ มิฉะนั้นการเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็เป็นเหมือนกับการตกนรกทั้งเป็น กี่เรื่องกี่เรื่องมันก็เข้ามา ซุ้มอยู่ในจิตใจสำหรับจะให้เป็นทุกข์ เอาทีนี้ต่อไปถึงคนเฒ่าคนแก่ ยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนยึดมั่นถือมั่นเรื่องความดีเรื่องบุญเรื่องกุศลก็หนักอกหนักใจไปตามแบบของคนแก่ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดก็เป็นความปล่อยวางเป็นความหลุดพ้นได้เหมือนกัน นั้นตั้งแต่ว่าเด็กเล็กๆขึ้นไปถึงคนแก่คนเฒ่า จะต้องรู้เรื่องความยึดมั่นถือมั่น ให้พอ สำหรับจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ เป็นความรักบ้างความโกรธบ้างความเกลียดบ้างความกลัวบ้างความวิตกกังวลบ้างความอาลัยอาวรณ์บ้าง ความอิจฉาริษยาบ้างความหึงความหวงอะไรต่างๆนานา ล้วนแต่เป็นเรื่อง ทำลายความ สงบสุขของจิตทั้งนั้น มันควรจะรู้จักขจัดออกไปเสีย มันก็จะควรจะให้การศึกษา ตามสมควรแก่ระดับระดับเด็กระดับวัยรุ่นระดับหนุ่มสาวระดับพ่อบ้านแม่เรือนระดับคนเฒ่าคนแก่ ควรจะได้รับการศึกษาไปตามระดับ อย่างเด็กๆก็รับการศึกษาจากบิดามารดาที่บ้านที่เรือน ให้รู้จักว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเสียบ้างอย่าไปหัวอย่าไปร้องไห้ หรืออย่าไปกระหายชนิดที่เรียกว่าอย่างโง่เขลา เด็กนั่นก็จะมีความทุกข์น้อยเข้าจะมีใจคอปกติแล้วก็จะทำอะไรได้ดี ถ้าจะเรียนหนังสือก็จะเรียนได้ดี ถ้าความยึดมั่นถือมั่นมารบกวนอยู่อย่างนี้มันก็เรียนไม่ได้ดี หรือบางทีมันจะถึงกับเรียนไม่ได้ สำหรับนักศึกษาโดยเฉพาะ จะต้องมีการกระทำที่ไม่เป็นความยึดมั่นถือมั่น คือรู้ว่ามันเป็นอย่างไรต้องการอะไรก็ทำให้ถูกเรื่องของมัน ในการเรียนหรือการศึกษา ก็มีมีสติปัญญา รู้ว่าต้องเรียนอย่างไรแล้วก็เรียนไปอย่างสติปัญญามันเชื้อเชิญ อย่าให้กิเลสตัณหามาทำให้ มืด โดย